สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขสาธารณะ รายการสร้างความสุขเพื่อสาธารณะโดยระบบบริการสุขภาพ สนับสนุนโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลมาเล่าให้ฟังในทุกๆสัปดาห์นะคะ และสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เจาะลึกลงไปในสถานพยาบาลลงสู่ผู้ปฏิบัติเลยทีเดียวค่ะ หลายๆ ครั้งเราพูดถึงกระบวนการประเมินและรับรองระบบของโรงพยาบาล การประเมินและรับรองในแต่ละครั้ง เราไปพัฒนาและประเมินรับรองในส่วนระบบ แต่ระบบจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากผู้ปฏิบัติค่ะ วันนี้เราจะคุยถึงเขาเรียกคำว่าชุมชนนักปฏิบัติค่ะ คนที่จะมาให้ข้อคิดเห็น ให้ข้อเสนอแนะ และให้ความกระจ่างกับเราในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุล ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เราก้าวกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งนะคะอาจารย์ มาคุยกันเรื่องเบาๆของผู้ปฏิบัติ ตอนนี้ทราบว่าทางสรพเองนะคะ มีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพโดยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาเป็นชุมชนนักปฏิบัติ อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าชุมชนนักปฏิบัติหมายความว่าอย่างไร
ครับ
และตอนนี้เรามีกันกี่ชุมชนแล้วคะ
ครับ ชุมชนก็หมายถึงคนที่มารวมตัวกัน
ค่ะ
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปมารวมตัวกันโดยที่
ค่ะ
มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะมาทำอะไรกันนะครับ แล้วก็ชุมชนนักปฏิบัติก็คือเอาผู้ที่ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยเนี่ยมาในผู้ป่วยดูแลผู้ป่วยในหน่วยงานเดียวกันหรือว่าลักษณะงานเดียวกันเนี่ย มาร่วมพูดคุยกัน
ค่ะ
เพื่อที่จะนำเอาประสบการณ์ ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ หรือว่าความรู้เชิงปฏิบัติเนี่ยออกมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ทางสถาบันเราก็ได้ เชิญชวนหน่วยงานที่มีการดูแลผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง สี่หน่วยงานก่อน เริ่มด้วยสี่หน่วยงานก่อนนะครับ
ค่ะ
คือมีห้องผ่าตัด ห้องคลอด ห้องฉุกเฉิน
ไอ ซียู
แล้วก็ห้องหอผู้ป่วยหนักนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญโดยที่ คนที่เราเชิญเข้ามาก็จะต้องแสดงถึงความสนใจหรือว่าผลงานในการที่จะมีมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจ หรือว่าได้มีประสบการณ์บางอย่างเนี่ยเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งในการที่มาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยได้ประโยชน์ตรงที่ว่า คนที่มานั้นเป็นคนที่เป็นเจ้าของเรื่องจริงๆ เป็นคนที่พบปัญหาจริงๆ แล้วก็อยากจะหาคำตอบในการแก้ปัญหา หรือเป็นคนที่มีคำตอบอยู่แล้ว ได้ทดลองบางอย่างที่อาจจะแหวกแนวกับคนอื่น แล้วก็ได้นำเอา คำตอบเหล่านั้นเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็จัดเวทีนะครับ สรพก็จัดเวทีที่จะให้คนเหล่านี้มามาแลกเปลี่ยนกัน กลุ่มหนึ่งก็อาจจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ท่านเนี่ยนะครับ มามามาคุยกัน โดยที่ในครั้งแรกก็จะเป็นเรื่องของการที่จะสร้างความไว้วางใจ
ค่ะ
ทำให้ทำให้รู้สึกว่าเล่าเรื่องอะไรเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อต่อตนเอง สามารถที่จะเล่าได้อย่างเปิดใจ แล้วก็ได้มีการสร้างความสัมพันธ์กันในในระหว่างกลุ่ม เราได้เห็นผู้นำที่โดดเด่นขึ้นมาจากจากกลุ่มเราเนี่ยนะครับที่ เขาเขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเขาอาจจะไม่มีตำแหน่งอะไร ใหญ่โตมากนักในโรงพยาบาลแต่เมื่อเขามาอยู่ในกลุ่มเหล่านี้เนี่ย เราได้เห็นความเป็นผู้นำของเขาชัดเจน แล้วกลุ่มนี้ก็ขับเคลื่อนกันเอง มีการมีการแลกเปลี่ยนมีการติดต่อกันแล้วก็ค่อยๆความเป็นผู้นำตรงนี้ก็จะค่อยๆปรากฏชัดมากขึ้น จนกระทั่งในในการประชุมครั้งที่สองครั้งที่สามซึ่งเราเริ่มเอาเนื้อหาจริงๆมาแลกเปลี่ยนกันนั้นเนี่ย เราแทบจะปล่อยให้ทางกลุ่มนี้เขาจัดการกันเอง
สามารถ
ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าในชุมชนนักปฏิบัติที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เราค้นพบแนวทางปฏิบัติดีๆมากมายที่เกิดจากหน้างานเป็นแนวทางปฏิบัติที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดของแต่ละบริบทค่ะแต่พอเราทำไปสักพักหนึ่งเราก็ได้พบคำถามค่ะว่าแล้วแนวทางเหล่านี้เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้จริงไหมว่าปลอดภัยและมีมาตรฐานดังนั้นในชุมชนนักปฏิบัติของเราทราบว่ามีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาร่วมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้ความคิดเห็นได้ทราบว่าหลายๆเรื่องเนี่ยได้เริ่มมีการพัฒนาแนวทางออกไปเผยแพร่แล้วอาจารย์พอยกตัวอย่างได้บางเรื่องไหมคะ
ครับอย่างชุมชนนักปฏิบัติของหอผู้ป่วยหนักเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพบกับผู้ป่วยที่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งภาวะเนี่ยเป็นภาวะที่รุนแรงแล้วก็แต่ก่อนนี้เนี่ยผู้ป่วยจะเสียชีวิตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เราเข้าไปเยี่ยมโรงพยาบาลเราก็พยายามที่จะกระตุ้นให้ทางทีมงานเนี่ยได้เห็น ความสำคัญของเรื่องนี้เราพยายามที่หาทางที่จะปรับปรุงเนี่ยนะครับ พบว่าแทบทุกโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีใครอยากจะเข้ามายุ่งด้วยเพราะรู้ว่าเป็นเรื่องยากนะฮะ แต่ว่าในต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีผู้ที่รับอาสาขันอาสาเข้ามาเขาแค่ทำเรื่องนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆ พอเราพอเรามีชุมชนนักปฏิบัติตรงนี้เนี่ยเราได้พบ ช้างเผือก ช้างเผือกซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลศูนย์ในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับโรงพยาบาลพุทธชินราชเนี่ยนะครับ
พุทธ
ก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าใน แนวทางที่ทาง
โรงพยาบาล
สากลเนี่ยนะครับเขามันมีมีแนวทางที่ออกโดยโดยสมาคมที่เป็นระดับโลกนะที่แนะนำว่าการดูแลผู้ป่วยโรคนี้จะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้ตามนั้นเพราะว่ายาบางอย่างที่จะต้องใช้หรือว่าสารละลายบางอย่างที่ต้องใช้นั้นเนี่ยมีราคาแพงเกินกว่าที่เขาจะ สามารถที่จะ
ใช้ได้
ใช้ได้เนี่ยนะครับงั้นเขาก็ไปหาวิธีใหม่โดยนำเอาของที่เขามีอยู่เนี่ยมาทดลองคือหลักการเนี่ยคือหลักการเดียวกันว่ามีเป้าหมายในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยต้องให้ต้องให้สารน้ำให้เพียงพออย่างเงี้ยนะครับ
ให้ปลอดภัย ค่ะ
เขาก็มามาดัดแปลงว่าจะใช้อะไรที่จะทำให้ให้สามารถให้สารน้ำได้เพียงพอในช่วงเวลาไหนเนี่ย แล้วเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าวิธีการของเขานั้นสามารถที่จะ ทำให้ได้ผลดีในการที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ เรามีผู้เชี่ยวชาญอันนี้มาจากพื้นที่ ในในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญที่มาจากโรงเรียนแพทย์ด้วย ผู้เชี่ยวชาญที่มาจากโรงเรียนแพทย์ฟังแล้วตกใจ ฟังแล้วตกใจว่าเอ๊ะมันจะใช้ได้หรือเพราะว่ามันเป็นไม่ได้เป็นไปตามที่
Standard
ที่มาตรฐานที่สากลเขาเขาแนะนำไว้นะฮะ แต่เราเราไปฟังดู สิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็จะพบว่า มีความน่าสนใจในการขับเคลื่อนและขยายผลตรงนี้ต่อไปอีก
ค่ะ ก็เลยเป็นที่มานะคะว่าเกิดแนวทางปฏิบัติที่กำลังพัฒนาขึ้นจากผู้ปฏิบัตินะคะ แล้วได้การรับรองนะคะ การสนับสนุนในเชิงงานวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ พอพูดถึงตรงนี้นะคะ เราคงจะต้องมาฟังตัวจริงเสียงจริงนะคะ ในส่วนของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมชุมชนนักปฏิบัติ ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ที่เขาเรียกว่าความรู้ที่เป็น explicit knowledge หรือความรู้เชิงวิชาการนะคะ เมื่อได้ฟัง tacit knowledge นะคะ ที่เรียกว่าความรู้จากผู้ปฏิบัติ หรือความรู้ฝังลึก แล้วเขารู้สึกยังไง แล้วขับเคลื่อนอย่างไรในชุมชนนักปฏิบัติร่วมกัน จะว่าไปแล้วผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไป เขาก็คือนักปฏิบัติคนหนึ่งค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่ได้กรุณามาให้ข้อคิดเห็นกับเราในเรื่องของชุมชนนักปฏิบัติในวันนี้ เชิญฟังค่ะ
ผมคิดว่าไม่ว่าจะอยู่โรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลชุมชน หรือว่าแม้กระทั่งโรงเรียนแพทย์ ชุมชนหน้างานเนี่ยเรามี ทุกที่ ชุมชนนักปฏิบัติเรามีทุกที่ แล้วก็มีความสำคัญ บางคนอาจจะมองว่าเป็นมดงาน แต่เราก็ต้องยอมรับว่าการที่รังมดเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็ต้องทำยังไงให้มดงานสามารถทำงาน และก็สามารถนำมาสร้างระบบให้ให้ให้ระบบของรังมดเนี่ยมันสามารถเติบโตได้ การมีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า Community of Practice เนี่ยนะครับ คอป เนี่ยก็คือการเอาคนหน้างานทั้งหลายเนี่ยมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับที่เริ่มขึ้นบริหารแล้วก็ตามเนี่ยแต่ยังลงหน้างานอยู่เนี่ยตรงนี้มีการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาในแต่ละส่วนซึ่ง สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ บางเรื่องเนี่ยครับเราคิดว่า เรารู้แล้ว แต่เวลาเราทำจริงๆ เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ย เราได้พูดคุยกัน เราพบว่าเรื่องบางเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราคิดไม่ถึงว่าอ้าวเรื่องแค่นี้เองนะทำไมเราคิดไม่ถึงเลยเนาะแต่บางท่านบางที่ที่เขามีประสบการณ์มาก่อน หรือเขาคิดได้เนี่ย ก็จะสามารถนำมาแชร์กันได้ อย่างความรู้ตรงนี้ผมมองว่ามันคือ องค์ความรู้ที่เป็นแฝงอยู่ในตัวคนก็คือ tacit knowledge เพียงแต่ว่าการใช้ คอป เนี่ยก็เป็นเครื่องมือหนึ่งคือ Community of Practice เนี่ย คอป คือเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้ tacit knowledge เนี่ยคือความรู้ที่แฝงอยู่ในตัวคนเนี่ยสามารถถูกยกออกมา ทำให้มันเป็นความรู้องค์ความรู้ที่ทุกๆคนสามารถรับทราบได้คือ explicit knowledge ต่อไป อย่างที่บอกครับการที่องค์ความรู้เนี่ย สามารถนำมาเผยแพร่และแชร์กันได้เนี่ยครับความรู้ก็จะนำไปสู่การดูแลผู้ป่วยได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ยที่บางที่เนี่ยจะต้องหาองค์ความรู้ตรงนั้น ค่อยๆพัฒนากว่าจะถึงจุดหนึ่งที่จะเป็นความรู้ที่สามารถกระจายให้คนทั้งในโรงพยาบาลได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานาน หรืออาจจะต้องใช้กลไกการคิดนาน ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันคือ learning curve ทุกวิชาชีพเนาะไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชกร หรือทุกวิชาชีพมี learning curve หมด ซึ่ง learning curve ตรงนี้ครับ ผมมองว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้ community of practice เนี่ยนะครับ มันจะลด learning curve คือ curve จากเดิมเนี่ยครับแทนที่มันจะค่อยๆขึ้น แล้วก็สู่ plateau phase ระดับหนึ่ง แต่อาจจะมีการพัฒนาต่อไป ตรงนี้ครับ curve ที่จะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ จะขึ้นเร็วขึ้น เพียงแต่ว่าก็ยังค่อยๆขึ้นเนาะแต่จากเดิมที่ค่อยๆขึ้นโค้งอย่างนี้ ก็จะเป็นขึ้นโค้งตรงมาอย่างนี้ นี่เป็นเครื่องมือหนึ่งครับ ที่จะทำให้การสูญเสียตรงนี้การสูญเสียในการดูแลผู้ป่วยน้อยลง เพราะว่าต้องยอมรับว่าสาธารณสาธารณสุขเนี่ยครับ learning curve ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นวิชาชีพอื่น เช่น ผมจะยกตัวอย่างว่าพ่อครัว ตรงนี้คือกว่าจะถึงเวลาที่เขาจะทำอาหารได้อร่อยมากๆ ตรงนี้คือช่วงเวลาที่คนกินข้าว คนกินอาหารของเขาเนี่ยกินอาหารที่ไม่ค่อยอร่อย แต่ถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เราพูดถึงเรื่องของการสาธารณสุขเนี่ย ตรงนี้คือผู้รับบริการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สูญเสียคืออะไรครับ ก็คือ อาการได้รับบริการที่อาจจะยังไม่ได้มาตรฐาน ยังไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นการที่เรามีเครื่องมือตรงนี้ทำให้ learning curve ตรงนี้เปลี่ยนไป loss area คือบริเวณที่สูญเสียก็จะน้อยลง นี่คือประโยชน์ที่ภาคประชาชนจะได้รับอย่างแน่นอน
นับเป็นความโชคดีของวงการสาธารณสุขนะคะ ที่ไม่มีเส้นแบ่งดินแดนนะคะ ของความรู้และความเข้าใจทำให้เกิดการบรรจบกันในเรื่องของความรู้ที่มาจากหน้างาน มาประสานกับความรู้เชิงวิชาการ ก่อให้เกิดแนวทางปฏิบัติที่สามารถทำได้จริงค่ะ ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำในเราในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพว่าในความเป็นจริงแล้วการพัฒนานั้นนะคะ สามารถที่จะผสมกลมกลืนกันได้ และเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ เราจะลองมาฟังความคิดเห็นความรู้และวิธีการของผู้ปฏิบัติจริงๆบ้าง แต่เห็นทีว่าเราจะต้องพักสักครู่นะคะ เดี๋ยวมาพบกันค่ะค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ คราวนี้เราจะมาฟังเสียงนะคะ ของผู้ปฏิบัติจริงๆนะอยู่หน้างานนะคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับการที่เขาเป็นหนึ่งในชุมชนที่พัฒนาแนวทางต่างๆขึ้นมา เขามีความรู้สึกอย่างไรที่เขาได้มีพื้นที่และเวทีสำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มผู้ปฏิบัติด้วยกัน และเขามีความฝันอย่างไรคะ ที่จะสร้างชุมชนนักปฏิบัตินั้นให้สามารถพัฒนาและเป็นส่วนหนึ่งของระบบบริการสุขภาพ เราลองมาฟังกันนะคะ ตัวแทนจากผู้ปฏิบัติค่ะ
จริงๆ เป้าหมายของของที่เราทำ Community of Practice ขึ้นมาก็เพื่อว่า นำไปสู่การดูแลผู้ป่วยที่ดีขึ้น แต่ คอป เนี่ยมันก็เป็นเพียงหนึ่งเครื่องมือนะครับ เป็นหนึ่งเครื่องมือที่จะทำให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ยสามารถถูก รับรู้ได้จากคนหน้างานจริงๆ สามารถผู้บริหารที่อยู่ข้างบนเนี่ยสามารถจะรับรับความรู้ตรงนี้จากคนหน้างานไป แล้วก็ทำให้คนคนหน้างานเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในงานที่เขาทำการพัฒนาต่อไปผมคิดว่าปัจจุบันนี้ Community of Practice คำนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าในวงการสาธารณสุขไทยเนี่ยยังอาจจะไม่คุ้นเคยกัน จะมีใช้เฉพาะในบางโรงพยาบาล หรือว่าในบางหน่วยงานแค่นั้นเอง ก็ทางสรพก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่สนับสนุนให้เกิดองค์ความรู้ตรงนี้ก็คือ Community of Practice ซึ่งก็จะมีหลายชุมชนไม่ว่าจะเป็นชุมชน ไอ ซี ยู ชุมชน โอ อาร์ ชุมชน อี อาร์ แต่ต้องยอมรับครับว่าการเข้าถึงชุมชนที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ย มันยังไม่ถึงทั่วถึงทั้งประเทศไทย ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยขอบทั้งหลายเนี่ยนะครับเนาะ อาจจะต้องมีการกระจายให้ทั่วถึงทั้งประเทศไทย แล้วในขอบกลุ่มใหญ่เนื่องจากว่าถ้าประเทศไทยมีหลายจังหวัดใช่ไหมครับ การที่จะมารวมตัวกันพร้อมกันหมดเนี่ยอาจจะทำได้ยาก หนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น teleconference เพราะว่าตอนนี้ผมว่ายุค World Wide Web ใช้อินเทอร์เน็ตอะไร เราค่อนข้างมี Wi-Fi กันทุกที่ การใช้ teleconference ช่วย สอง การทำเป็นหน่วยงานของแต่ละภาค เช่นขอบภาคเหนือ หรือว่าถ้าตามสาธารณสุขก็แบ่งตามเขต แล้วนำองค์ความรู้ของแต่ละเขตเนี่ยมีตัวแทนมาเข้าร่วมประชุมใหญ่อีกสักครั้งหนึ่ง แต่อันนึงสิ่งที่ผมคิดว่าการพัฒนาเนี่ยจะต้องพัฒนา อย่างเป็นรูปแบบ แล้วพัฒนาในเป้าหมายของขอบจริงๆ เพราะว่าผมสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าการพัฒนาเนี่ยถ้าเรามีระบบที่ซับซ้อนเกินไป เช่นการประชุมมีหลายขั้นตอนมากเกินไปเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่คนหน้างานประชุมไม่นำไปสู่ข้างบนจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าการพัฒนาโครงสร้างของขอบให้ดีเนี่ย ผู้ที่อยู่ในหน้างานเนี่ยขั้นตอนระบบขั้นตอนเนี่ยไม่ควรจะเกินสามขั้น พูดง่ายๆคือคนที่เป็นเฮดของขอบทั้งประเทศไทยเนี่ยครับ เขาสามารถจะ ลงไปพูดคุยกับคนหน้างานที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งได้เมื่อลำดับที่หนึ่งต้องการ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีลำดับที่สองหรือสามขั้นขั้นตรงกลางเพื่อช่วยลดภาระงานของลำดับที่สี่ที่เป็นเฮดแต่แกปตรงนี้ต้องไม่กว้างจนเกินไป ไม่งั้นจะมีปัญหาเหมือนทุกหน่วยงานเหมือนทุกระบบว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่คนหน้างานทำไม่นำไปสู่ การรับรู้ของผู้บริหาร เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ขอบได้พัฒนาต่อไปคือลำดับขั้นของของการรายงานเนี่ยไม่ควรจะซับซ้อนมากจนเกินไป แต่ก็ต้องมีระบบที่ดี ส่วนตัวผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มนะครับ ตรงนี้เราอาจจะเริ่มกันภายในโรงพยาบาลก่อนก็ได้ ขอบเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะหน่วย มันคือขอบที่อยู่ในโรงพยาบาลก็คือคนหน้างานเนี่ยครับเราควรจะจัดการพูดคุยกันอ่าเป็นวงเล็กๆ อาจจะเริ่มจากวงเล็กๆในหน่วยงานก่อนก็ได้ แต่การคุยกันนั้นนะต้องคุยแบบ สันติคุยแบบเข้าใจ แล้วก็มีการถอดบทเรียนทุกครั้ง ควรจะมีคุยแล้วมีต้องมีบทสรุป แล้วนำไปสู่การแก้ไขนำไปสู่การ Plan Do Check Act ต่อไป ส่วนโรงพยาบาลที่เริ่มแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาจะสามารถพัฒนาต่อไปได้ มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากโรงพยาบาลอื่นๆที่เขาพบอุปสรรคเหมือนกัน เขาอาจจะเคยผ่านอุปสรรคนั้นมาแล้ว เราไม่ต้องไป ทนทุกข์กับอุปสรรคนั้นเนี่ยอยู่อยู่นานมาก ถ้าเราได้เรียนรู้จากโรงพยาบาลอื่นๆ ว่าเขาผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้ยังไง ก็สามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้ครับไปสามารถดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น แล้วก็พัฒนาในการทำให้ ทุกทุก ผมว่าบุคลากรทุกทุกอาชีพเนี่ย ได้สามารถ มีความภูมิใจในงานที่เขาปฏิบัติอยู่หน้างานที่เขาปฏิบัติอยู่เนี่ยสามารถนำความรู้ที่เขาได้เกิดการเรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไปดูแลผู้ป่วยในอนาคตได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญคุณผมคิดว่าจุดสำคัญอันนึงนะครับของขอบเลยเนี่ยมันจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงการพัฒนาระบบสาธารณสุขอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเวลานโยบายต่างๆเนี่ยที่ในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยต้องยอมรับความจริงอีกอันหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่มาจากส่วนกลาง ส่วนกลางเป็นคนคิด คนหน้างานจะมีโอกาสไป feedback จะไปให้ความจริงเนี่ยโอกาสจะน้อย อันหนึ่งก็คือว่าการที่เรามี Community of Practice ขึ้นมาเนี่ยคือการรวมตัวของคนหน้าชุมคนหน้านักปฏิบัติทั้งหลายที่เขามีองค์ความรู้ของเขาแล้วเขาผ่านประสบการณ์ตรงนั้นนะมานั่งพูดคุยกันเพื่อให้ถอดบทเรียนรับทราบถึงปัญหาแนวทางการแก้ไขที่คิดว่าถูกต้อง เพื่อนำมา องค์ความรู้ตรงนี้ครับไปให้ส่วนกลางได้รับทราบแล้วส่วนกลางเนี่ยจะได้วางนโยบายที่นำไปสู่การตอบโจทย์ของการดูแลผู้ป่วยในง่ายงานจริงๆอันนี้ผมคิดว่ามันคือการสร้าง แนวทางหรือนโยบายจาก bottom up คือจากล่างขึ้นบน โดยที่มีส่วนบนคือ top down เนี่ยช่วยประสานช่วยประสานในการวางนโยบาย มันก็จะเป็นการเชื่อมกันระหว่าง top กับ bottom มารวมกันตรงกลาง ซึ่งจะทำให้นโยบายที่ออกมาเนี่ยครับเป็นนโยบายที่คนหน้างานสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง แล้วก็เป็นนโยบายที่ผู้บริหารหรือข้างบนเนี่ยเข้าใจองค์ความรู้ที่แท้จริง แล้วสามารถกำหนดตัวชี้วัดที่สามารถทำได้จริง และเป็นประโยชน์กับ ผู้ป่วยและคนหน้างานจริง นี่ผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญที่ Community of Practice เนี่ย น่าจะช่วยผลักดันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของวงการสาธารณสุขในประเทศไทยตรงนี้ครับ
ต้องบอกว่าชื่นใจจริงๆนะคะ เวทีของสาธารณสุขนั้นเป็นเวทีที่เปิดกว้างจริงๆค่ะ ไม่ได้เฉพาะผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการเท่านั้นที่จะมีพื้นที่ในการพูดคุย แต่ผู้ปฏิบัติที่อยู่หน้างานเองเราก็ให้โอกาสเขาได้มีบทบาทสำคัญ และต้องบอกว่ามีที่ยืนในลักษณะที่สามารถขับเคลื่อนระบบบริการสุขภาพได้ค่ะพอถึงตรงนี้ต้องกลับมาเรียนถามอาจารย์อนุวัฒน์อีกครั้งหนึ่งค่ะว่า นอกจากนักปฏิบัติที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโรคเรื่องบริการแล้ว ระบบบริการสุขภาพนั้นยังมีมากมาย อาจารย์อยากจะขยายชุมชนเหล่านี้ไปในกลุ่มอื่นๆบ้างไหมคะ
ที่จริงเราคิดว่าในกระบวนการนี้สามารถขยายไปได้ในทุกกลุ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหรือว่าเรื่องของหน่วยบริการหรือว่าเรื่องของระบบงาน
อืม ค่ะ
ขณะนี้เราก็ปรึกษากับทาง สมาคมนักจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะว่าเราเห็นว่าเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยก็กำลังเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็
อืม เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ
มีผลต่อบุคลากรทั้งโรงพยาบาล
ค่ะ
นั้นเราอยากจะ เชิญชวนให้คนที่รับผิดชอบงานนี้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในในชุมชนนักปฏิบัติตรงนี้นะครับก็คิดว่าอันนี้เป็นตัวอย่างซึ่งพอเราทำตรงนี้ได้เนี่ยคงมีระบบอื่นๆที่สามารถที่จะนำเข้ามา เรียนรู้ร่วมกันนะฮะแล้วเราคิดว่า ตรงนี้เป็นเป็นตัวอย่างที่เราจุดประกายขึ้นมาแล้วก็ เกิดการขยายตัวไปพอพอทำงานเรื่องนี้ไปเนี่ยก็จะผู้ที่ได้รับฟังเนี่ยก็จะมีความตื่นตัวมากแล้วก็อยากที่จะให้
ให้เกิดชุมชนเหล่านั้นบ้างอืม
ระบบนี้เกิดชุมชนเหล่านี้ในโรงพยาบาลหรือว่าในพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
งั้นเราก็อาศัยรุ่นต่อรุ่นเนี่ยนะครับคนที่เข้าในชุมชนรุ่นแรกเนี่ย ก็จะไปขยายต่อโดยที่เราอาจจะไปช่วย support ในช่วงแรกๆแล้วก็ให้เขาสามารถที่จะดำเนินการกิจกรรมเหล่านี้ในโรงพยาบาลหรือว่าในพื้นที่ของเขาได้
ในโรงพยาบาลของตัวเอง อื ม
ก็เป็นการกระจายเหมือนกับเป็นการกระจายเมล็ดพันธุ์ของคนที่มีความตั้งใจในการที่จะพัฒนาให้เกิดสิ่งดีๆในระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยนะครับ ให้เต็มพื้นที่ประเทศไทย
ต้องบอกว่า อีกครั้งนะคะที่ฟังแล้วชื่นใจนะคะ ที่เราเห็นว่าพวกเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหน เราสามารถช่วยกันพัฒนาได้ เราสามารถสร้างชุมชนก็คือกลุ่มคนที่สนใจเรื่องเดียวกัน มาพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทและประสบการณ์ที่เราเจอ เราจะพัฒนาเรื่องต่างๆได้มากมายในระบบบริการสุขภาพ และอยากจะบอกว่าขยายได้ไปในส่วนอื่นๆด้วยค่ะ ถ้าประชาชนเองมีความสนใจกันในเรื่องบางเรื่องนะคะ แล้วสนใจตรงกัน ก็สามารถที่จะรวมตัวกันเพื่อที่จะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง กลับมาที่คำถามใหม่เลยค่ะว่า แล้วสรพของเราเนี่ยจะมีส่วนหรือมีบทบาทอะไรในการสนับสนุนให้เกิดชุมชนต่างๆที่เกิดขึ้นบ้างคะ
ครับตรงนี้ก็คือถ้าถ้าชุมชนไหนนะครับคือกลุ่มเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยมีความสนใจว่าอยากจะให้เกิดชุมชนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะ
ดำเนินการ
สามารถที่จะแจ้งความจำนงมาที่เราแล้วก็เราก็จะดูว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยมีใครที่จะเป็นเป็นตัวหลักเป็นแกนหลักได้เราก็จะสนับสนุนให้เกิดตรงนั้นขึ้นรวมทั้งกิจกรรมต่อเนื่องด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของ
ค่ะ เป็นแกนหลักอือฮึ ค่ะ
sepsis หรือว่าการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยก็ปีที่แล้วก็มีการรณรงค์กันเป็นวันวันวัน sepsis โลกนะฮะ
Sepsis Day ค่ะ วัน
แล้วปีนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นซึ่งจะมีการรณรงค์ที่จะลดการเสียชีวิตที่สามารถป้องกันได้เนี่ย เป็นจำนวนถึง หนึ่งพันห้าร้อย รายอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ตั้งเป้าให้เห็นชัดเจนแล้วก็ลงมือทำร่วมกันซึ่งกิจกรรมแบบนี้สามารถที่จะขยายผลไปสู่ประชาชนได้
อือฮึ
คือการที่อาจจะเป็นที่ประชาชนเข้ามาร่วมกับกลุ่มที่ดูแลก็ก็เป็นการประสานความร่วมมือกันระหว่างประชาชนกับผู้ให้การดูแล หรือว่าตัวประชาชนเองอาจจะรวมกลุ่มกันเองในการที่จะ เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องเรื่องในการดูแลบางอย่าง ซึ่งเราก็มีตัวอย่างว่าขณะนี้ประชาชนสามารถที่จะดูแลบางอย่างได้ด้วยตนเองเช่น ที่จังหวัดน่านเนี่ยนะครับมี มีพ่อแม่นะฮะสามารถที่จะถูกสอนให้ ให้ยาฉีดสำหรับรักษาโรคฮีโมฟิเลียหรือว่าโรคเลือดออกนะฮะที่ที่จำเป็นต้องได้รับ
ค่ะ
ยาบางอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การการการเลือดการออกของเลือดนะครับใน
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยป้องกันปัญหาต่างๆเนี่ยมาได้มากมาย เพราะฉะนั้นแนวคิดตรงนี้เราเปลี่ยนไปเยอะเลยจากที่เดิมนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องให้ให้ทางผ
ให้ผู้เชี่ยวชาญให้แพทย์อืม
ู้เชี่ยวชาญหรือว่า แพทย์พยาบาลผู้ทำให้เนี่ยปรากฏว่าเราเราเริ่มสามารถที่จะสอนให้ประชาชนสามารถที่จะดูแลตนเองได้มากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในการที่มาร่วมมือกันหรือว่ามาแลกเปลี่ยนกันระหว่างระหว่างทีมผู้ให้บริการกับผู้รับบริการนั้นก็เป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งว่าชุมชนลักษณะนี้ก็จะมีมีความสำคัญมากขึ้นในอนาคต แล้วในกระแสของระดับโลกเองเนี่ย องค์การอนามัยโลกเองก็มีการขับเคลื่อนในเรื่องของ Patient for Patient Safety
อืม
คือ ขบวนการของประชาชนเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะเป็นขบวนการของผู้ป่วยเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะว่า ผู้ป่วยเองจะมีบทบาทอย่างไรบ้างในการที่จะ <coughs> สร้างให้เกิดระบบที่ปลอดภัยขึ้น ซึ่งเราก็ในปีนี้เราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยส่งผู้เชี่ยวชาญมาทำงานร่วมกับเรา
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราพบว่าเราได้เรียนรู้เรื่องราวมากมาย แล้วก็ใกล้ตัวขึ้นมาทุกทีนะคะ สำหรับภาคประชาชน ทำให้เราเห็นว่าระบบบริการสุขภาพนั้นมีการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ในวันนี้ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุล ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ขอบพระคุณค่ะ รายการสุขสาธารณะ รายการที่สร้างความสุขเพื่อสาธารณะ กับระบบบริการสุขภาพ สนับสนุนโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน พร้อมกับจะมาพบกับท่านใหม่ในสัปดาห์หน้า ด้วยเรื่องราวดีๆ และเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ